นะ ตอนนี้หมู่7ว่ายังไงส่งลูกไปเกี่ยลูกมานะเบอร์15เบอร์10ของหมู่7กระชากไปเจอหมู่6ทำออกไป ตอนนี้ นะจะหมู่6จะได้เป็นการทุ่มนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับหมู่6จะทุ่มนะจะทุ่มไปไหนจะทุ่มไปให้ใครนะทุ่มไปให้เบอร์10ของหมู่6เอาละ โอ้โห เอาหมู่7ส่งกลางถึงหมู่7เอาเบอร์3ออกครับหมู่7ด้วยครับ อ๋อเดี๋ยวครับผม อ๋อส่งไปตอนนี้นะครับ โอ้โหเอาออกไป
ขอเปลี่ยนตัวนะฮะ นะครับเบอร์9เข้า เบอร์3ออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเปลี่ยนตัวลงไปใหม่นะครับหมู่7สดๆร้อนๆเนาะยังสูสีดูกันอยู่นะคือเวลาหลังนะครับ0-0นี่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ6 กับ 7ลูกนี้หมู่6ได้บอลแล้วก็กระจายออกไปมาถูกผู้เล่นของหมู่7สกัดออกด้านข้างไปลูกนี้ก็เตะที่ดีแบ็กขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอบคุณไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควของเรานะครับครั้งที่3จัดทุกปีนะครับจัดทุกปีสนุกสนานกันอย่างนี้ปีที่แล้วที่ผ่านมาจัดฟุตซอลโต๊ะเล็กนะครับ5คนแต่ตอนนี้สนามไม่มีแล้วเราก็มาจัดฟุตซอล7คนหรือฟุตบอล7คนนะครับเราต้องขอบพระคุณไปยังท่านนายกนะบุญเสริมเสวัสดิ์เกาะพร้อมมวลสมาชิกของเรานะครับและผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับช่วยสนับสนุนกันนะครับเราจะเล่นกันวันอาทิตย์จนไปถึงวันที่27นะครับเมษายนนะครับเจอกันแน่นะครับด้วยกีฬาท้องถิ่นกีฬาพื้นบ้านนะครับวิ่งเตี้ยวิ่งกระสอบนะครับสารพัดอย่างที่จะเอามานะครับให้พี่น้องอาชาวตำบลปากแควของเราได้สนุกสนานกันก็ไม่มีอีกแล้วนะครับลูกนี้ไม่ใช่ลูกติดลูกนี้ลูกไหลชัดขึ้นเลยไปอีกแล้วนะหมู่7หมู่7ต้องจะทำประตูหมู่6ก็จะตั้งรับลูกนี้ตั้งรับไม่ได้แล้วตั้งลูกไปยังไงครับลูกนี้ทางเดือดดิ่งเชียไปเบอร์10ว่าไงหมู่7ยังหลอกล่ออยู่นะครับยังหลอกล่ออยู่ลูกนี้หลอกจนออกไป
โอ้โห ตอนนี้หมู่6นะครับก็ต้องขอชมเชยนะครับว่าเป็นที่ตู้หมู่7ด้วยยึดตาครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมหมู่7นะครับถึงจะ เปลี่ยนตัวขนาดไหนแต่หมู่6บอกมาไม่ยอมท้อว่าไงหมู่ที่7ส่งขึ้นไปตอนนี้หมู่ที่7ยังไงมองซ้ายมองขวาส่งให้เพื่อนเจอโอ้โหติดหมู่เนี่ยเป็นไงครับหมู่6หมู่6ส่งมาตอนนี้ติดหมู่ที่7หมู่ที่7มาแล้วหมู่6หมู่6โอ้โห เอาครับนี่ ครับเอาส่งการไปถึงหมู่ที่7นะครับ เปลี่ยนเป็นเอาเบอร์12ออกครับเอาเบอร์7เข้าครับ เอาแล้วก็หมู่6เอาเบอร์9ออกเอาเบอร์ เอาเบอร์อะไรออกครับ เบอร์ 9เบอร์ 9
เราต้องขอบคุณนะฮะสำหรับเสื้อทุกหมู่นะฮะสจวัสันนะครับ
โอ้โห
ตีละชัยนะครับท่านก็ลูกค้อนนะครับเอาเสื้อให้ทุกหมู่นะครับ
ทุกหมู่
ทุกหมู่ครับ
ครับเฉพาะตำบลปากแควนะที่ใส่
ท่านใจดีนะฮะสจวัสันนะครับ
ครับ สจวสันต์ครับแต่ละสีนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
เอาแล้วครับตอนนี้ส่งข่าวแล้วครับตอนนี้หมู่ 6บอกมาไม่กลัวแล้วครับโอ้โหเอาออกไป เอาหมู่ 7เบอร์ 9ส่งข่าวไปถึงเบอร์ 9เปลี่ยนให้แล้วตอนนี้เอาเบอร์ 11เข้านะครับเบอร์ 11เบอร์ 11นะ เอาเบอร์ <laughs> จะบี้ให้อยู่ดูซิว่าจะบี้หมู่ 6ได้หรือไม่เพราะว่าเบอร์ 6หมู่ 6มาแค่นี้ถึงจะมาแค่นี้แต่ด้วยพละกำลังแล้วยังไม่หมดนะครับเพราะยังไม่หมดฝีไม้ลายมือก็พอๆกันนะครับ ตอนนี้ เอาต่างคนต่างชูมือกรรมการนี่ครับชูมือ <laughs> หมู่ 6จะเป็นการทุ่มนะครับทุ่มมาโต้มาให้หมู่ที่ 7มาเอาเริ่มมาอีกตอนนี้หมู่ที่ 7ว่ายังไงโอ้โหตรงกลางได้หรือไม่โอ้โห เอาแล้วครับไปการเตะมุมนะครับในการเตะมุมครั้งที่ 2ของหมู่ที่ 7จะยิง จะเข้าหรือไม่นะลูกนี้นะครับอีกไม่กี่นาทีก็จะหมดเวลาตอนนี้เรียกพักพวกขึ้นมา ของหมู่ เอาแล้วครับเนี่ยนะ หมู่ที่ 7ว่ายังไงมองซ้ายมองขวาแล้วส่งเข้าไปเอาออกอีกตอนนี้นะครับ
สำหรับคู่นี้ ยังครึ่งเวลาหลังนะครับของครึ่งเวลาหลังยังทำอะไรกันไม่ได้สกอร์ยัง0-0นะครับการแข่งขันคู่ที่ 3นะครับ
ไม่ ครับ
สำหรับคู่ต่อไปหมู่9กับอบต.ปากแควนะครับเป็นคู่ที่4สุดท้ายรายการนะครับพี่น้อง อย่างน้อยต้องขอบคุณนะฮะอบต.
นี่ก็
นิคมสุริโยนะครับท่านก็มาติดตั้งเรื่องเครื่องเสียงนะครับ
ผมจุเจนี่ อาคมอ๋อไม่ใช่หมออาคมนะ
อาคมนะครับ ไม่ใช่ ครับใจดีใจดีมากๆเลยนะครับแต่วันนี้ผมมีรางวัลมาให้นะฮะ
ครับ
จากท่านผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัด sukhothai ท่านก็จะนำสิ่งของมาให้ ทางด้านเครื่องเสียงเดี๋ยวให้ท่านรองมอบนะครับเดี๋ยวจบจากพรุ่งนี้นะครับ ลูกนี้กันเลยเตะทิ้งเลย
คุณปูครับระหว่างหมู่ 6กับหมู่ 7เนี่ยหมู่ 7จะบี้หมู่ 6หรือหมู่ 6จะบี้หมู่ 7นะครับ
ผมว่าทั้งคู่นะฮะผักกันลุกผักกันรับนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ผัดก๋วยเตี๋ยวแน่นอน
อ้าว
ขอเป็นตัวอาจารย์
เอาหมู่ 6ส่งข่าวถึงหมู่ 6
เลือกเลยเลือกเลยนะครับเบอร์อะไรออกเลือกเลย
เอาเบอร์อะไร เบอร์ 5ครับเบอร์
เก้า
9เข้าไป เอาละครับโอ้โห
หมู่
โอ้โห
เจ็ดที่ทางสกัดออกด้านข้างไปลูกนี้จะเป็นลูกทุ่มนะครับยัง0-0อยู่ ครับครับคุณพลู
ตอนนี้วางหมู่หกได้เป็นการทุ่มลูกนะครับเอาเปลี่ยนไป เอาแล้วหมู่หกทุ่มไป ว่าไงนี่โอ้โหแต่ก็ไม่พ้นหมู่เจ็ดนะครับอยู่ข้างหลังสีแดงอยู่ประมาณ3 คนตอนนี้หมู่เจ็ดคว้ามาหรือไม่ตอนนี้ต้องทำเวลาถ้าไม่ทำเวลาต่างคนต่างไม่รู้ว่าใครจะบี้ใครระหว่างหมู่หกกับหมู่เจ็ดเพราะว่าหมู่เจ็ดเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าก็ทำประตูหมู่ที่หกไม่ได้ แต่ตอนนี้หมู่ที่หกก็เหนียวนะตั้งรับเด็ดขาดตอนนี้หมู่เจ็ดของเราว่ายังไงจะ ลากขึ้นไปแล้วครับตอนนี้หมู่โอ้โห เนี่ยหมู่หกบอกว่ามาไม่กลัว นะ ไม่กลัวหมู่เจ็ดเลยครับถึงจะเปลี่ยนตัวเยอะขนาดไหนแต่หมู่หกไม่มีกลัวนะครับ ตอนนี้นะครับ เอาละหมู่หกจะเป็นการเตะหมู่นะครับจะเตะเข้ามา โยนเข้ามาโอ้โหเลยไปนะครับ ส่งข่าวไปทั้งหมู่หกและหมู่เจ็ดนะครับถ้าลูกนี้ใครเข้านะครับโอ้โห ชนิดว่าตามกันยากเลยเพราะว่าฝีมือพอๆกันนะครับ
ใช่
สีเท้า
ไม่มีการยิงลูกโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับไม่มีการยิงลูกโทษไม่มีการต่อเวลาวะครับ ตอนนี้ระวังหมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดนั่นก็มา